ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ อำเภอไชยาครับ อยู่ที่พุมเรียงนะครับ ชื่อรีสอร์ทว่าอะไรครับ
วีรดารีสอร์ทค่ะ
วีระดารีสอร์ทนะครับ ก็คือเป็นรีสอร์ทที่อยู่ติดทะเลเลย เดี๋ยวเราจะพาไปดูกันว่าเป็นยังไงครับไปเลยครับ
มีห้องพัก แบบเป็น
เป็นไงห้องพักเป็นไงครับ
สองชั้น หรือจะเป็นห้องพักเดี่ยวๆก็มี
มีห้องพักหลายแบบนะที่นี่นะ แต่ว่าห้องที่เราอยู่เนี่ยคือติดทะเลเลย ดีหนึ่งเดี๋ยวเราไปดูกันเลย
แล้วก็จะมี สวนน้ำ
นี่นะครับ สวนน้ำ มีสระว่ายน้ำ เล่นลงทางเครื่องบินจุดชมวิวข้างบนได้ด้วย นี่เป็นชายทะเล คือ หาดที่เนี่ยหาดที่ ไชยาเนี่ยสุราษฎร์เนี่ย คือไม่เหมือนกับหาดที่พวกบางแสนพวกอะไรเพราะนั้นเขาอยู่ใกล้กรุงเทพนะคนมันก็จะเยอะอันนี้คือแบบหาดดีมากมีที่นั่งเลย มีเก้าอี้นั่งอย่างดี
ตอนค่ำๆมันก็จะมีแบบว่า มากันจับหาปลาในบริเวณนี้ได้ด้วย
ดูครับหาด โอ้แทบไม่มีคนเล่นเลยแต่เมื่อกี้เห็นมันมีคนเล่นอยู่นะ ซึ่งน่ารักมาก
น่ารักหมดแหละสำหรับอ้วนๆมามีมูมามามีมามู
ไอ้ยะ ไปดูห้องพักเรา เว้ยนี่อะไรอ่ะ
มีช้าค่ะ
เนี่ยถือกล้องหน่อยดิเดี๋ยวไปเล่น เล่นได้ป่าวะใหญ่ขนาดนี้ โอ้โหโอ้ อะไรอ่ะ
ไหนมันชนตรงนั้น
แล้วจะเล่นยังไงอะชนเนี้ย
ก็นั่งเฉยๆค่ะ
อย่างนี้เหรอ
ใช่ค่ะ
ไม่สนุก
มันไม่ใช่ชิงช้าเหมือนที่เคยเล่นตรงนั้นนะตรง
ดูสกุชชี่เอ้ยสกุชชี่อะไร อ่างอะไรนะ อ่างอาบน้ำเขาเรียกว่าจากุชชี่ส่วนตัวครับ ประแดงอุ้ยตัวอะไรครับวะ มาคุณครูชีวะมารีวิวตัวนี้นะครับ อุ้ยนี่เป็นรังครับเป็นรังของมันครับตัวอะไรครับ จิ้งเหลนตัวอะไรวะ
กิ้งก่า
กิ้งก่า
กิ้งก่าค่ะสัตว์เลื้อยคลาน
นี่คือ เราจากุชี่
เล็บทาย
เดี๋ยวถ่าย
มีสองตัวด้วย
โอ้โห อ้าวโหมดครูชีวะ ถึงนี่ตอนนี้เราเจออะไรครับ
กิ้งก่าค่ะกิ้งก่านะเป็นสัตว์กิ้งก่าค่ะเป็นสัตว์เลื้อยคลานเป็นสัตว์กลุ่มเรปไทล์นะคะก็จะมีผิวหนังเป็นเกล็ดแห้งนะ
พูดดังๆครับ
มีหัวใจสี่ห้องแบบไม่สมบูรณ์นี่
ทำไมมาอยู่ในนี้
น่าจะเย็น
เย็นเหรออ๋อเป็นอ่างเย็นนะโอเค
อืม
ต่อไปครับเราจะไปดู ห้องของเรา เราจะไม่รีวิวห้องมากนะเพราะเป็นห้องเล็กๆนะแต่ที่พิเศษก็คือนี่มีเตาด้วยเวลากินตรงนี้นะ นี่มีน้องหมา คอยเฝ้า
รองเท้ากินทราย
เทเดงห้องของเรานะครับ
อุ่นใจค่ะ
ห้องของเรานี่ อยู่ริมทะเลเลย สวยมากทุกคนตอนเช้านี้น่าจะ บรรยากาศดีนะ นี่แต่ว่าห้องก็จะไม่ใหญ่มากครับเล็กๆนี่ห้องอาจจะรกหน่อยเราจะไม่รีวิวมากครับนี่เราพอบอกกับการฮันนีมูนไหม อ๋อ แน่นอนจริงๆนี่พอเรานอนตอนเช้าเราตื่นขึ้นมา
จะเห็นทะเล
เราจะปิดผ้าม่านไหม <laughs> แล้วเราก็จะเปิดผ้าม่านมาเจอทะเลโอ้โห สุดยอด และกิจกรรมวันนี้ครับเราจะทำอะไรกันครับ ปิ้งย่างก่อน
เผา ปิ้งย่างเผา
ปิ้งย่าง
กุ้งเผาปู
โอ้โหต้องบอกว่า
อาหารทะเลแบบสด
มา อาทิตย์นี้2 วันประทับใจอะไรที่สุดครับ
ๆอาหารทะเลอร่อยมา
อร่อยสดมาก
กค่ะ สดมากแบบ
และรสชาติการทำไหม
รสชาติก็คือแบบว่าเป็นรสชาติเข้มข้น
ที่ชอบเลย
ตามสไตล์ของคนภาคใต้ ก็คือแบบ แล้วเรา request ด้วยว่าแบบว่าจะไม่เผ็ดอย่างนี้เขาก็ทำไม่เผ็ดแต่เครื่องแกงถึงมากแบบแล้วแถมเจอของสดอย่างเช่นพวกกุ้ง
อ๋อ
แบบ เนื้อกัดไปนึกดึงมาก
<laughs>
เอาอะไรนะหมึก
ปู
ป
หมึ
ู
กไข่
หมึกไข่ปูก็แบบหวานแบบเนื้อหวานหอยปกติเป็นคนไม่ชอบกินหอยเพราะว่าจะมีกลิ่นอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่ามาทริปนี้ก็คือ หอยไม่มีกลิ่นเลยหอยหวาน หอยแบบกินเข้าไปแล้วแบบ
นี่จะรายการอาหารใช่ไหมเนี่ย
มันอร่อยมากมาก
โอเคถือถูกใจครับโอเคอยู่ คืออาจจะเป็นที่พันนิมูที่ไม่ได้เป็นสถานที่สวยอะไรมากน้ำใสอะไรบ้างแต่ว่า
เพราะว่าเรามาแฝงด้วยการมาไหว้ขอบพระคุณผู้ใหญ่
วัน อ๋อ มาว่าผู้ใหญ่
เพราะเนื่องจากว่าทางผู้ใหญ่ใจดี ตอนช่วงที่เราแต่งงาน
แต่งงานนะครับแล้วก็มาแต่ว่าต้องบอกประทับใจเพราะอาหารอร่อยสถานที่ก็โอเคนะเนี่ยมาดู เดี๋ยวเราไป ตอนเย็นเราไปกินปิ้งย่างกันแล้วเราก็จะมีกิจกรรมพิเศษหลังจากดึกๆด้วยเราจะมาหาปลา ทำกินกัน
กุ้ง
<laughs> กู
ปู
จะเจอเปล่าก็ไม่รู้นะโอเคไปเลยครับ นี่ครับมื้อเย็นของเรา นี่
ยังไม่แกะน้ำจิ้มเลย
โดนจัดให้เลย โกเอ็มจัดให้ นี่ลังไร
กินหอยแรงดี
อีหอยแรงดีอ่ะ โอ้หอยแมงภู่
แมงผู้ป้า
<laughs>
หอยนางรม
แซวไงหอยนางรม นางรมสุราษฎร์ดูโอ้โห ดูตัวดิ ป้าติโทถังกระมังแตก ใหญ่มาก
แกะยางออกแล้วก็จัดการเลย
จัดการเลย
กินได้เลยเหรอ
หอย
ดูช้อนเลยโบราณมาก
อืม
นี่ลองก่อนเลย
น้ำจิ้ม
จริงๆเขากินผักนี้นะแต่ผมไม่กินเพราะว่าเดี๋ยวเกาขึ้น <laughs> น้ำจิ้ม ริมทะเลกับหอยนางรม คนย่างหอยอยู่ข้างหลัง กินยังไงวะเนี่ย โอ้ อย่างเงี้ย
ไงสุดยอด เฮ้ยใส่น้ำแข็งเยอะ
กินไหม ก็ไม่กินดิบดิ พอดีว่า
ไม่กินดิบ
รู้ตัวไม่กินของดิบ
เอาย่างก็ได้เอาไหม ลองดูไหม
วันนี้เรามีหอยนะครับวันนี้เรามีหอยอะไรบ้างครับตอนนี้
นี่หอยกัน
หอยกันหอยกัน
หอยหินงาม
หอยหินงามเอาภาษาใต้อะ
สับเค็ด
สับเค็ด รสชาติจะเป็นไงไม่รู้ไม่เคยกินนะครับเดี๋ยวเราไปลองกิน วันนี้ ก็โกเอ็ม จัดหอยมาให้3หอยเลย <laughs> บอกกระทิบฮันนีมูนเลย โดบเลย3หอย
ใส่ตะแกรงมันสุกช้า
โอ้โหดูเนื้อดิ อันนี้ย่างหมึกอะไรครับ
หมึกหอมค่ะ
หมึกหอม
ใช่มันหอมหอม
ขี้หมู
เพราะมันหอมด้วย
เดี๋ยวหอมจริงป่ะเดี๋ยวลองดิ ตัวเบลิ่มเลย
อันนี้หอมหอมหืนเลย
ปลาหมึกหมดแล้ว
มีหมดแล้ว
จิ้มได้ไหมจิ้มอันเดียว
หมึกสดๆริมทะเล
กลืนน้ำลายตามทำไม
อร่อยไหม
อร่อยมาก
อร่อยมากเลย
สด
เดี๋ยวจะลองน้ำจิ้มนี้ก็ได้
อร่อย
อร่อยจริง
เนื้อแบบ ต่อไปเราลองอะไรครับ
หอยหินงาม
หอยชื่อ หอยหินงามชาวสาใต้ชื่อ
สับเพชร
หอยสับเผ็ดเรามาลองชิม จิ้มน้ำจิ้มก่อนนะ ริมทะเล
มือเราล้างสะอาดแล้วนะ
สนใจสักคนนะครับ ดูตาโต <laughs> อร่อยไหม โอ้ยเป็นไรอะไม่พูดไม่จา
อร่อยมาก
อร่อยมากเลยเหรอ
คือแบบนิ่ม
อ่ะไหนมาลองดิ แปลกๆนะดูดิ เห็นไหม มันตอนแรกนึกว่าข้างนอกนึกว่า <laughs> หอยแมงภู่ มันไม่ใช่หอยแมงภู่นะเนื้อมันนิ่มอ่ะขออนุญาตใช้มือนะครับ สวยมากเลย ชิม ไม่ คนละเรื่องไม่ใช่หอยแมงภู่เนี่ยข้างนอกเหมือนหอยแมงภู่เลย อร่อย กลิ่นมีกลิ่นคล้ายๆหอยแครงด้วยนะ ก็วันนี้มีกุ้งอะไรบ้าง
แชบ๊วย
แชบ๊วย
ลายเสือ
โอ้โหตัวเบิ่มเทิมเลย กุ้งลายเสือ
วันนี้เราจะไป
เอากลางมือมาดิกลางมือมาดิ
วันนี้เราจะไปหากุ้งลายเสือ
โอ้จะได้ไหม
ไม่รู้
เดี๋ยวไม่เห็นมือ โอ้โหตัวเท่ามือครับทุกคน ต่อไปครับชื่อหอยกันครับไอ้รอก่อนเลยครับ โอ้โหเนื้อ เป็นไงบ้าง อันนี้ รสชาติดีไหม ทำไมหน้าเหมือนไม่เคยกินมาก่อน
ไม่เคยกินมาก่อน
รสชาติแปลกๆไหมกินได้ไหม
เนื้อจะเหนียวกว่า
เหนียวกว่า มีกลิ่นเยอะไหม
ไม่เยอะแต่มันจะมี นุ่มข้างนอกแล้วก็เหนียวข้างใน
เฮ้ย อ่ะ อันนี้ เหมือนหอยแครงเหรอเหนียว หอยกัน ไม่เคยกินโอ้โหเหนียวจริงว่ะเนี่ย
มันหอมมาก
กุ้งลายเสือนะ คืออันนี้คือไม่เคยกินใช่ป่ะตัวไม่เคยกิน
ไม่เคยไปกิน
แต่เขาเคยกินแล้วอ่ะ ลองชิมสำหรับ โอ้หอมไหมหอมเลยหอมจริงป่ะ
หอม
โอ้ยหอมอ่ะ
ทำไมมันหอมอ่ะ
มันเขาไม่ได้หอมเขาจะกินอร่อยดึงหัวมา
ไม่ทำไมมันหอมอ่ะ
ไม่รู้
หัว
เดี๋ยวแม่กับน้ำมันเข็ก
อยากกินหัวมานะ โอ้ย
เนื้อมันแข็ง
เขาขอกินข้างบนก่อนเพราะเดี๋ยวมันโดนมัน
โอเค แต่มันยังไม่ได้ นั่นนะ
มืด มืดเหรอ
มืด
หวานมาก
อืม
ไอ้อ้วนกินเลย อ้วนไม่เคยกินแน่นอนกุ้งแบบนี้
เราบอกว่ามืด
โคตรหวานโคตรอร่อย อร่อยอร่อยเวอร์ไอ้อ้วนชอบแน่ เด้งดุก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 เลย
เสียเซี่ยวเสียเซี่ยว เอาละนะ
นี่ขนาดกินแบบไม่จิ้มนะ โคตรอร่อยใช่ไหมมันเด้งดูตาโต
เกินคำบรรยาย
โคตรอร่อยอ่ะมันเด้งมันดุกอ่ะ
โอ้ยทำไมเนื้อมันอร่อยขนาดนี้อ่ะ
ขอบรรยายจากสรรพคุณครับ
หอมนุ่ม หอมนุ่ม แล้วก็เด้ง กินเข้าไปมันดึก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 โอ้ย ทำไมมันอร่อยขนาดนี้ ไม่เคยกินกุ้งแล้วอร่อยขนาดนี้เลยอ่ะ มันคนละรสชาติกับกุ้งที่กุ้งอย่างอื่นเลยนะ อันนี้เขาเรียกว่ากุ้งลายเสือ
ที่สุดของกุ้งแล้ว
นี่คือของกุ้งแล้วเหรอ โอ้ย ชีวิต
ไม่รวมล็อบสเตอร์นะ ตอนนี้เรากำลังจะไปไหนครับ
กำลังจะไปจับกุ้ง
จับกุ้งได้หรือเปล่าไป
จั
ลายเสือ
ลงอวน
บปลาไปลงอวน
ลงอวน
เราพร้อม
กลางคืน
กุ้งได้แน่ไม่รู้กุ้งอะไร
มาก เออ
<laughs> ไปเรานั่งวันนี้เรานั่ง รถอินอเนกประสงค์ซาเล้ง <laughs> โอ้
โอ้ โห
เรียกว่าฮันนีมูนแบบไหน ฮันนีมูนแบบไหน
เดี๋ยวดูจับไว้
ฮันนีมูนแบบไหนมามืดมืดฮันนีมูนแบบไหน
โอ้ย ถ่ายติดติดโกเลยดิ
โอ้โหมืดขนาดนี้
โอ้โห
อาจารย์เต็มดวงฮันนีมูนแบบไหน
เต็มดวงจริง
นี่คือฮันนีมูนของจริง
มูลจริงๆอ่ะ
มูนบนซาเล้งดูสภาพครับ
ไม่รู้อ่ะ นี่ไป
วันนี้เราทำอะไรครับ
กำลังเดินทางไปค่ะ
ไป
เดี๋ยว
ลงอวน
แบ กับป้าแอ๋วแล้วก็โกกำลังจะสอนวิธีการลงอวน
พูดดังๆดิ เห็นไหม นี่ครับเราฮันนีมูนของแท้ดูเห็นพระจันทร์ด้วยดูดิฮันนีมูนฮันนีมูนแบบใดลากอวนแทงกุ้ง เฮ้ยฮันนีมูนลากอวนแทงกุ้ง
ผมก็เจอกระเซอบ้าง
โอเคดี
โอเคไปแล้วเราจะไปดำเนินการในการ
จับปลาลากอวน
เออ
โอเคไป อ๋อ
ถ้ามากลางวันไม่มีทุ่ง เดี๋ยวตู่นั่งบนถังนี้นะ
โอ้
ถังอยู่ไหน ไม่เอาดันให้เต็มหลังอ่ะ
ตอนเนี้ย
อีก
ฮะ
อีก
เนี่ยเหรอ
เออ
โอ้ ดันสุดเลยเปล่า
นั่นแหละ เดินขึ้นไป เดินขึ้นไปให้ไม้ไผ่มันเข้าไป
งูน้อยเหรอ
โอ
โอ้ปลาอะไรนี่
้
จวด
ปลาจวด
จับได้
นู่นนู่นตัวนู้นตัวนู้น
นี่ไอ้ปลานี้จับได้ปลานี้ห้ามจับ
เอากลับคืนทะเลเหรอคะ
ไม่
เออ
ว่า
มันพิษมันเป็นพิษ
ก็ว่าจับได้แต่ <laughs> ปิง ไอ้ตัวอย่าจับ
อ๋อ อุ้ยอันนี้ก็ใหญ่ปลาทูวะไม่ใช่
เอาไม่เอาไม่
ประจวด
ปลาจวด
นี่
อ่ะ โอ้
นี่ ปลาอะไรนะ
เดี๋ยวไปหูอะไรตรงนู้นนี่ก็เยอะโอ้โห
ทำไมเยอะอ่ะ
ปิงนี่ปลาอะไรวะเนี่ย จับดิ
โอ้
โอ้ปลาดุก
ปลาดุก
จับดิ
เอาปลาบอส
ไม่จับอ่ะ
ไม่เอา <laughs> เดี๋ยวแง่งมัน
เดินเรื่องนะ
ดูได้เยอะเลยตรงนี้แต่ปลาเล็ก
ไม่เยอะ
แต่ปลาดุกตัวใหญ่มาก
ไม่เล็ก นี่ปลาทราย
นี่ปลากดนี่ นี่ปลาทรายดูว่า เมื่อคืนวานบัวไปไม่เลย
ๆอ้วนถ่ายรูปปลาดีกว่า
อ่ะ
นี่กระบอก
เดี๋ยวอ้วนนั่ง
กลางเนี่ยจุดยัง
นี่คือ วิถีชีวิตประมง พื้นบ้าน
ปลาที่ปลาชอบที่สุดคือปลาดุกไปบ้านดอนก็บอกมันก็เหมือนกัน แล้วบอกว่า โอ้ยไปลำเป็นปลาใต้
ท่ามกลาง ท่ามกลางดวงจันทร์
จับแก
ทุกคนกำลังขมักเขม้นในการ
จับไม่ให้ จับนี่
เก็บอวนแล้วก็เก็บปงเก็บปลา
เอานิ้วลง ไม่กัด เออ
ก็จับ
เอา
เจ็บเจ็บเจ็บ เนี่ยมันจะกัดไหมมันตายยัง
มึงเอาบ่วงออกกันเดี๋ยวผมหาว่าไปปลาก็ไม่
เอาจับอย่างนี้เอา
มันไม่มีอะไรอันนั้นน่ะ
จับอย่างนี้
เออ
มันตัดเกลี้ยงแล้ว
ถ้า
ได้อะไรปลาอะไรนะปลาดุกปลาดุกทะเล
กับปลาจวด
ปลาจวด
ทอดอร่อยปลาจวด นี่อร่อยมันเรากินปลาที่แรงเดียว
สติปจับไตก็พ่อปลาเนี่ย
ปลากระเบนนะ
อุ้ย
ว้าย
นี่ให้ทองกินได้เลย
มองไม่เห็นหรอกเพราะว่าโกงก็ส่องไฟ
ห้ามจับ
เดี๋ยวปลากดปลานุ่มเว้ยจะเองขี้เก่ง
เก็บ
อ้วน
ขี้เก่งก็ห้ามจับ
อ้วนไป
อันนี้วิธีการเก็บ อวน
ถ้ามีเศษไม้มีปลาบอกมา
ค่อยๆ เข้าไป
แล้วมีเศษไม้เศษปลาต้องเอาออกนะ
เอา
เศษปลาวะ
นี่ปลาใหญ่สองตัวไม่ได้ถ่ายเมื่อกี้ ถ่ายแต่ปลาดุกใหญ่ เป็นรับปริญญาเลย ระวังอย่าไปบีบปลานะพิงนะ
เข้าไปดูดิ
เอ้ย
เข้าไปใกล้ดิ
แบคะอันนั้นเขาเรียกปลาอะไรคะ
ปลากระทง
ปลากระโทน
ทงทง
ปลาทู
กระทง
ปลากระทง ทำไหน
เราถ่ายไกลๆหน่อย ซูมได้ เดินไม่ได้ก็กลับ อ้วน แกไม่ให้ไป
เออ มันลึกใช่ปะ
เราไปลงไปตรงที่ป้าแอ๋วนี่
นี่ เป้ง
ฮะ
เดี๋ยวไปถ่ายเวลาป้าแอ๋วตัวเองจะถึงเวลาจะอย่าลงมาอย่าลงมา
มาถึงตอนไหนมาถ่ายตอนไหน
อย่าไปนี่ลงมาจะถึง
นี่ไปแอ๋วที่แข็งแรงอยู่ ออกแรงทุกวัน
เออป้าแอ๋วได้ออกกำลังกายแบบนี้นะ
กลับมาวิธีการลากอวนนะครับ ก็คือตอนแรกจะไปช่วยครับ แต่ว่าไปจะบอกไม่ใช่มืออาชีพเดี๋ยวปลามันโดด <laughs> เดี๋ยวอวนมันพันนะครับ นี่ ลากโน่นโน่นตัวเอ็ม คือที่เห็นสว่างสว่างเงี้ยเราใช้ iPhone ถ่ายนะ มันก็เลยสว่าง แต่จริงๆมันมืดนะครับ ช่วงนี้ช่วงเวลาประมาณ3 ทุ่มกว่า เกือบ4 ทุ่มนะ ฝั่งนู้นเขาก็จะลากฝั่งนี้เขาจะลากมาประจบกัน แล้วเราก็ค่อยมาเก็บปลาขึ้นทีหลัง
หางปลาวานเต่าเต้ย
นะ เต่าเต้ยปลาจระเม็ดนี่
นั่นแหละป้าเห็นนะป้ารู้หมดเลยป้าตรงนี้เป็นปลาตุ๊กตาย
กิโลพันกว่านะมึง เนี่ยกิโลพันกว่าเนี่ยเต่าเต้ยเนี่ยหางวานเนี่ย
อยู่ด้วย
เก็บกุ้งยังอ่ะ
ยังมาดูไหนได้ นี่ปลาเนี่ยโกปลาดุกเหรอ ปลากด
ลิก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 
ว่าไม่ต้องถ่ายแล้วมั้งถ่ายว่าเอาไป
ใส่อะไรโก
ไข่ปลาริวกิ้ว
เฮ้ย
<laughs> จริงปัง ปลาริวกิวที่ไหนปลากดเปล่า โอ้โหริวกิวเฉยเลยว่ะ
ร้านอาหารก็บอกว่า
มันคือไข่อะไรเธอ
ไข่ปลากด อาหารเขาบอกว่าไข่ปลาริวกิว
เอาไปใส่แกงส้มที่ว่าอร่อยก็กิน
แกงส้ม
อืม
น้ำแกงส้มอยู่นะ
แล้วมันมาจากไหนอะเธอ
มาจากอวนนี่ไง
มาจากอ้วนเหรอ
เนี่ยเอาจะถ่ายปะล่ะ
ไม่ถ่ายไม่ถ่ายเพราะ
จะถ่ายป่ะว่ามาจากไหน
ไม่เอากลัวกลัวกลัว
ว้า
กลัวสงสาร
เอา
ลงไม่ได้หรอก
ยังไง
เฮ้ย
อุ้ย อุ้ย
แน่
น่องมันเลย เนี่ยที่เขา
เก็บ
อุ้ย
ตก
ไปเก็บไป
ตกก็ได้ตัวแล้ว
นู่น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 เห็นไหม
อุ้ยนู่นถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
เก็บไปเอาใส่ไปนี่
เก็บเธอเก็บดิ
ครับก็เห็นที่ลากอวนขึ้นมาครับเราก็จะไปดึงปลาสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้ครับเพราะมันมีปลาที่มันมีแง่ง หรือว่าอะไรที่เราไม่ใช่มืออาชีพเราจะไม่รู้นะครับ อันตรายนะครับเนี่ย
เดี๋ยว
จะเห็นได้ชัดว่าโกเอ็มนะจะมีครีมครีบอยู่
คุณป้าเดี๋ยวเลย
จะครีบเงี้ยงเวลาขึ้นมาปลาเนี่ยอันตรายก็จะครีบเงี้ยงเพราะถ้าแทงเข้าไปเนี่ยเจ็บ เจ็บและแผลน่าจะหายยากอยู่
ที่ไอออมเห็นแทงกุ้งออมหัวเราะเอา
เฮ้ยนี่ตาสองตาแดงจริงอะ
แดงไหมล่ะ
มีดิ้นหนีแน่เลย
เอาไฟออกค่ะ เออไฟข้างเออ
เราต้องหาที่ตาแดงๆนี่
อย่าแทงแรงค่อยๆแทง
ได้เลย โอ้ย
เธอเอาไฟออกก่อนดิมันมองไม่เห็นไฟเธอ
เห็นกุ้งไหม
เออ
อยู่เรื่อง
นี่
ไม่ลงไปลึก
ความของมันเราก็แทงได้เชือกทะเลนะครับ
ไปอยู่เรียกกัน
นี่คือฉมวกแทงกุ้งนี่ทำจากเหล็กชั้นดีกลึงเองจากโรงกลึงโกจู
ทำไมซื้อเยอะแต่แบรนด์ไม่ค่อยขาย
นี่อ๋อเนี่ยซื้อเยอะแต่ไม่ค่อยขายแหละแต่ถ้าใครสนใจนะเดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับ
ส่วนมากแบรนด์จะให้พวกข้าราชการ
เบอร์โทรติดต่อ
เบอร์ติดต่อทิ้งไว้
เดี๋ยวทิ้ง เพราะว่าที่นี่ทำดีมาก
สึกสึก สึก
เฟกมาก อุ้ยโกโกโก
เอา
อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ยเวน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ยเวน
ตัวต้องเป็นเริ่มโน่จะตกน้ำเลย
เฮ้ย
ได้แล้ว
วันนี้เราทั้งคู่ได้มีโอกาสได้ทำกิจกรรมดีๆแบบนี้ ซึ่งมันเป็นประสบการณ์ ที่หาไม่ได้แล้วเป็นครั้งแรกในชีวิต เราสนุกกันมากนะครับ ก็ ขอบคุณ แบจูแม่แอ๋ว แล้วก็โกเอ็มด้วยนะครับ ที่พามาทำกิจกรรมดีๆในวันนี้ครับผม